สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ช่องหวยลาวนะครับ ทุกๆท่านกันเลยเนาะนะครับเนาะโอ้ยนะครับเนาะ เงิดเลขหลายนะครับเนาะออกแต่ตัวเก่าออกแต่ย้อนหลังย้อนหลังย้อนนั่นย้อนแยะย้อนแยะอยู่นี่แหละนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ไปออกของงวดที่แล้วเนาะนะครับงวดที่แล้วก็ไม่ออกนะครับเนาะแปดสองแปดสามมาออกในงวดนี้เฉยเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับก็เนาะนะครับเนาะก็ช่วงนี้นะครับขาลงจริงเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับซึ่งก็ ลงช้านะครับเมื่อคืนก็ไปเสริมดวงมานะครับก็หวังว่าจากนี้ไปนะครับจะเฮงจะปังกันเนาะนะครับมันก็จะมีช่วงที่ดวงดีดวงไม่ดีนะครับปรับปนกันไปช่วงนี้น่าจะดวงไม่ดีบ้างนะครับที่มันผ่านมานะครับแล้วก็น่าจะหลังจากวันนี้ไปนะครับน่าจะเฮงน่าจะปังกันแล้วเนาะสำหรับในงวดเริ่มต้นวันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปสำหรับทั้งฮานอยแล้วก็หวยลาวพัฒนาเลยนะครับรวมไปถึงในหวยไทยนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ท่านไหนถ้ายังไม่เชื่อมั่นผมช่วงนี้ก็ยังไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับดูเฉยๆดูผ่านๆก็ได้เนาะอาจจะไปตามที่อื่นก็ได้ช่วงนี้อาจจะ ยังไม่ต้องตามผมนะครับซึ่งก็รอให้มันเข้าก่อนค่อยตามก็ได้เนาะแต่ถ้าท่านไหนนะครับยังเชื่อมั่นนะครับเนาะก็ยังอยากจะตามก็ขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้ปังๆกันทุกคนทุกท่านแล้วกันเนาะสำหรับในงวดของวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะครับก็งวดที่แล้วก็ออก เก้าแปด สองแปดแปดสาม เนาะนะครับเก้าแปดงวดที่แล้วก็ไม่ออกเนาะ ผมก็ซื้ออยู่ครับอยู่กลับไปบ้านเนาะนะครับก็เอาเก้าแปดนะครับเนาะเออนะครับ <laughs> ไปขึ้นบ้านใหม่เก้าแปดแปดเก้าแล้วงวดที่ไปอยู่บ้านแล้วไม่ออกนะครับมาออกในงวดเมื่อกี้นะครับเนาะอืมนะครับเจ็บใจนะครับเนาะอ่ะนะครับเราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับสำหรับในวันที่ ยี่สิบสาม ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจทุกๆข้อความเนาะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็สำหรับทุกๆข้อความทุกคอมเมนต์ก็ต้องขอบคุณนะครับที่นะครับส่งกำลังใจมาให้กันเนาะอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับส่งกำลังใจมาให้เนาะแต่ช่วงนี้มันหลุดบ่อยๆนะครับมันก็ไม่ไหวนะครับเนาะก็ต้องหาอะไรที่มันดีๆนะครับต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างนะครับเพื่อที่จะให้มันดีขึ้นนะครับเนาะอ่ะนะครับก็วันที่ ยี่สิบสาม มาดูกันเลยนะครับ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับหกห้านี้ ซึ่งตัวเด่นเนี่ยนะครับ ก็ให้ไปในที่ในเด่น สี่ เด่นห้า นี่นะ <laughs> ครับออกถ้าย้อนหลังไหลนะครับเอาตัวเก่าเลยนะครับเนาะเออนะครับมาลองเบิ่งกันนะนะครับเอาตัวเก่านี่แหละนะครับจะออกมาไหมนะครับเด่นสี่เด่นห้า นะครับนำไปจับนะครับซึ่งถ้าถามผมผมชอบตัวไหนนะครับก็ ชอบตัวนี้เลยนะครับ สี่ นะครับ มือนี้สี่ก็ต้องมานะครับเนาะบ่มาก็ต้องมาแล้วมือนี้นะครับเนาะอ่ะนะครับก็สู้ๆนะครับก็ขอให้มาแล้วกันนะครับเด่นสี่วิ่งสี่รูดสี่สายวิ่งสายรูดก็นำไปรูดนำไปจับกันได้นะครับเนาะ จับคู่ในสี่คู่แรกนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับให้ไปในที่ในสี่ ห้า สี่ เก้า สี่ เจ็ด แล้วก็จะเป็นในที่ในสี่ สามนะครับ นี่แหละครับสำหรับในแนวทางนะครับของในเด่นสี่นะครับสี่คู่แรกเนาะต่อไปเป็นเด่นห้าเด้อ เด่นห้านี่ให้ไปในที่ห้า หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สอง แล้วก็ห้า สามนะครับ นี่แหละนะครับแปดคู่เนาะนะครับใครทุนน้อยก็จับไปแค่ในแปดคู่นี่แหละนะครับก็สำหรับในตัวกันใครทุนเยอะจับตัวกันไว้ด้วยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยครับช่องเพิ่งกลับมาได้นะครับเนาะช่องหายไปจาก YouTube ประมาณนะครับ ห้าหก ชั่วโมงนี่แหละ สี่ ห้า หก ชั่วโมงเนาะ ช่องบินนะครับเนาะเออไม่รู้ไปทำผิดอะไรนะครับก็ไปส่งส่งเรื่องไปให้เขานะครับให้เขาดูนะครับเขาก็เปิดให้ใหม่นะครับเนาะโอ้ยมั่วจริงๆเลย YouTube นี่อ่ะนะครับ ผมก็ไปเปิดดูนะครับไม่มีช่องช่องหายนะครับช่องปิวนะครับเนาะ อ่ะนะครับส่งเรื่องกลับคืนมาแล้วนะครับช่องหวยลาว ส่วนตัวกันวันนี้ก็เป็นสี่สอง นะครับแล้วก็สองศูนย์ นี่แหละครับตัวกันนะครับเลขว่าเขาไลฟ์งวดไลฟ์ช่องช่องปิวเลยนะครับเนาะ อ่ะนะครับยังดีที่กลับมาได้นะช่องนี้ สู้กันต่อไปนะครับส่วนในสามตัว สามตัววันนี้ให้ไปในที่ในศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สอง แล้วก็สี่ สอง ศูนย์ เนี่ยนะครับ แตกสามตัวเลยเด้อมื้อนี้นะครับเนาะเจ็บใจนะครับเนาะพวกเขามาหลายงวดแล้ว <laughs> อ่ะนะครับก็หวังว่าจะเฮงจะปังกันนะครับ นี่แหละสามตัว ส่วนในเน้นๆในหกคู่นะครับ หรือท่านไหนไม่อยากจะเน้นในหกคู่อาจจะเอาตัวกันก็ได้นะครับวันนี้ตัวกันเลขก็ สวยงามอยู่นะครับ ส่วนตัวเน้นๆหกคู่เนาะก็จะมีในที่ใน สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เก้า ห้า สองแล้วก็ ห้า สามนะครับ เปลี่ยนใจนะครับสี่เก้าไม่เอาเอา สี่สาม อ่ะนะครับก็นี่เลยครับในหกคู่นะครับสำหรับใครทุนน้อยก็จับไปแค่ในหกคู่นี่แหละนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับคนไม่ถูกซื้อยังไงก็ไม่ถูกนะครับเนาะถ้า ไม่ถูกหลายๆงวดนี่นะครับเว้นไว้สักงวดสองงวดเนาะค่อยกลับมาซื้อนะครับก็เหมือนที่ผมไปนะครับบางงวดผมก็ซื้อหวยไทยนะครับบางงวดก็ไม่ได้ซื้อนะครับถ้านะครับมันซื้อแล้วซื้อบ่อยๆมันไม่ค่อยถูกนี่ก็ลองหยุดสักงวดสองงวดเนาะนะครับพอลองหยุดแล้วก็กลับไปซื้อมันก็ก็เฮงก็ปังเนาะนะครับก็ก็ถ้ามันไม่เข้าบ่อยๆนี่ก็ลองหยุดนะครับหยุดพักก่อนเนาะนะครับก็นี่แหละครับสำหรับในแนวทางของในหวยลาวนะครับพัฒนาของงวดของวันที่ยี่สิบสามนี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจทุกๆข้อความนะครับเนาะที่ส่งกำลังใจนะครับมาให้กันนะครับทั้งข้อความทั้งแชทนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็สำหรับนะครับหวยไทยนี่เดี๋ยววันเสาร์เนาะวันเสาร์นะครับก็ลงวันเสาร์รู้สึกว่าจะเฮงจะปังนะครับเดี๋ยววันเสาร์ได้ดูกันนะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายบนล่างหวยไทยเนาะก็จะได้ไปรีบไปซื้อนะครับสลากนะครับกินแบ่งรัฐบาลเนาะซึ่งงวดที่แล้วมันก็เข้าล่างตรงๆเลยนะครับศูนย์สามก็มีหลายๆท่านก็ไปซื้อสลากก็ถูกกันหลายท่านอยู่นะครับก็หวังว่าในงวดนี้นะครับจะเฮงจะปังกันอีกก็ติดตามได้ทั้งสองช่องนั่นแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นชัยดงเฮงหรือหวยเด็ดจัดไปนะครับหวยเด็ดจัดไปนี่น่าจะมีนะครับในสูตรที่เน้นๆให้อยู่นะครับเหมือนในงวดที่แล้วนี่ก็มีหลายสูตรที่เข้าอยู่นะครับในทั้งบนแล้วก็ทางล่างนะครับในที่ช่องนั้นนะครับก็อ่ะนะครับยังไงก็ขอให้หวยลาวพัฒนานะครับวันที่ยี่สิบสามนี้ก็ก็ขอให้เฮงขอให้ปังกันนะครับนับจากนี้เป็นต้นไปก็ขอให้นะครับสมาชิกทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับใครที่ดูช่องหวยลาวก็ขอให้ถูกหวยนะครับขอให้รวยๆขอให้เฮงกันนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนขอให้รวยขอให้รวยมีแต่คำว่ารวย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 แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ